สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเป็นงานเอ่อ อันนี้เป็นโบวี่นะคะ อันนี้เป็นงานมีดโบวี่นะคะ ตัวด้ามจะเป็นงานด้ามเหลาหยดน้ำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นทรงมีดนะคะพี่ๆจ๋า ราคาเล่มนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สอง นิ้วนะ ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วเลยนะคะ สันหนาๆเลยนะ เล่มนี้ใช้งานหนักได้สบายมากนะคะ สันอยู่ที่ แปด มิลเลยนะ สันอยู่ที่ แปด มิลเลยนะคะ เล่มนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ สัน แปด มิล ด้ามเหลาหยดน้ำนะคะ ดูสิคะพี่จ๋าคมหวานเจี๊ยบ อ่า ต่อไปค่ะเล่มที่สอง เล่มที่สองจะเป็นงานทรง ยาวแบบนี้เลยนะคะ สเปคก็จะอยู่ที่กว้าง หนึ่ง นิ้วหกหุ่นค่ะ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วสองหุ่น สันหนาอยู่ที่ สี่ถึงห้า มิลนะคะ ตัวนี้ฟันได้นะ ขออภัยด้วยนะคะ พอดีกระดาษเปียก นี่คมหวานๆเลยนะพี่จ๋า คมหวานทุกเล่มนะคะ ตัวนี้จะด้ามยาวหน่อยนะคะพี่ขา ตัวนี้จะเป็นงานด้ามเหลาไปด้ามกลึงนะคะ ยาวแบบนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ตัวนี้เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนนะคะพี่จ๋า เป็นงานตลับลูกปืนนะคะ ต่อไปค่ะเป็นงานขัดขาวเล่มนี้เลยนะคะ งานขัดขาวเล่มนี้เลยนะคะ เล่มนี้นะคะจะเป็นงานปลายแหลมนะคะ เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนนะคะ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วสี่หุ่นค่ะ ความยาวอยู่ที่ สิบสาม นิ้วสองหุ่นนะคะ สันอยู่ที่ สี่จุดห้า มิลเลย สันอยู่ที่ สี่ถึงห้า มิลเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูความคมกันนะคะ ราคาพันต้นๆนะคะพี่ๆจ๋าใช้งานหนักๆได้สบายมากเลยนะคะ คมหวานๆเลยนะ อันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เล่มนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ เล่มที่หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อย เล่มที่สอง หนึ่งพันสามร้อย เล่มที่สาม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีให้นะคะ เก็บปลายทางไม่ได้บวกเพิ่มนะชุดนี้ นะคะ พี่ท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หก สอง ห้า แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะ สำหรับ Facebook ก็มีดอาจารย์ปู่นะคะ ช่อง YouTube มีดชอดีเลตแพร่นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าวันนี้เนาะก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ